สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการตัดกระเบื้องปูพื้นหรือว่ากระเบื้องปูห้องน้ำเนี่ยนะครับ ตามปกติแล้วเขาก็ใช้พวกหินเจียหรือว่าเขาจะมีแท่นตัดนะครับ มีปากกาที่ใช้สำหรับในการตัดกระเบื้อง แต่ว่าถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถหาอุปกรณ์ตัวอื่นในการทดแทนได้นะครับนี่ผมจะใช้ ดอกสว่านนะครับ อันนี้เป็นดอกสว่านเจาะปูนนะครับนี่ อ่า เราก็นำมาตัดกระเบื้องได้เหมือนกัน ในการตัดกระเบื้องกระเบื้องนี่เราต้องแช่แช่น้ำซะก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็มาทำการตัดดูนะครับ นี่ ให้เราหาไม้มานะครับ แล้วก็ใช้ ปลายดอกสว่านเนี่ยกรีดเลยนะครับ ให้มันมีเสียงดังนะครับ ใช้แรงกดหน่อยนะครับ เมื่อมันเป็นร่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากระแทกด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรง มุมของอิฐบล็อกตัวนี้นะครับ นี่ ก็โอเคเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ เพราะว่าเวลาเรากรีดเนี่ย ถ้าเรากรีดไม่ลึกพอมันก็จะไม่ค่อยตรงนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นด้านเมื่อกี้ผมได้ ลองตัดไปดูแล้วนะครับ นี่ นี่เป็นด้านเรียบตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องเจียร์ไม่มีแท่นตัดนะครับ ก็ใช้ดอกสว่าน เจาะปูนเนี่ยนะครับ ในการตัดกระเบื้อง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ